โชว์บันไดไปไปอ่ะจุพยายามจับมือซ้ายเออมาลักกี้มาลูกมามาลักกี้มาขึ้นบันไดลูกมาขึ้น
จูงนั่งค่ะ ลักกี้มา ลักกี้ลักกี้ลักกี้
อ่ะ
ลักกี้ลักกี้
ลักกี้อึ๊บอึ๊บ อึ๊บแล้วอึ๊บอึ๊บ
เออ
อึ๊บมาอึ๊บอึ๊บ
อ่ะขึ้นเร็วขึ้นมาเลย
อึ๊บ อึ๊บแล้วอึ๊บอึ๊บขึ้นมาขึ้นอึ๊บมาอึ๊บ
ขึ้นเร็วขึ้นเร็ว หนึ่งสองสาม
อึ๊บมาอึ๊บ เออ
เออ
อึ๊บมาอึ๊บ
เออขึ้นอีกขึ้นอีก
อ่ะอึ๊บมาอึ๊บ
เก่งมาก เย้
โอ้เขารู้ได้ไง
นะอึ๊บมาอึ๊บ
อีกอีกอันนึงแล้ว
เพศเมียใช่ไหม
เออ
มาขึ้นมา
เออ ไป
โอเค
ขึ้นอีกขึ้นอีกแล้ว อีกนิดเดียว เย
อ่าลักกี้นั่ง้ลงคอย
นั่งลงนั่งลงคอย
นั่งลงลักกี้นั่งลงนั่ง
นั่งลง
นั่ง
นั่งลงแล้ว นั่งลงเอ
คอยค้อย
ยเก่งมาก
คอย
คอยคอย
อ่
คอย
คอย
า
เป็นไงบ้าง
น่ารักเก่งมากเลยอ่ะ
เก่งมากเลย
เก่งไหม
เก่งมากเลยค่ะ
ปีแล้วครับ
สี่ขวบกว่าละ
อ๋อ
ลง
เป็นผู้หญิงที่หน้ายาวมาก
เป็นผู้หญิงทำหมันแล้วด้วย
อ๋อแล้วเขามีลูกไหมอะครับ
อ๋อ
ไม่มีครับทำหมันละเจ็ดเดือนก็ทำหมันละ
โอ้
เสียดายเสียดาย เขาได้ถ้วยพระราชทานต้องสี่รางวัลละ
โอ
พระบาทสม้เด็จพระเจ้าอยู่หัว
ลงไหมลงไหม
ได้
ลักกี้ลงไหม
เขาทำแบบนี้ได้ตั้งแต่กี่ขวบอะคะ
ลง ลักกี้ลงเลย ลงเลยเออเก่งมากค่อยๆลงค่อยๆลงค่อยๆลงนะ
อ่า ขวบกว่าเกือบสองขวบ
เออค่อยๆลงเออค่อยๆลง เออเออเก่งมาก
ดีมา ก
อ๋อนี่คือตัวที่เขา
เลย
คือ